สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ จัดส่งอีก หนึ่งล็อตนะครับ อันนี้เป็น ชุดแท่งเล็กนะครับ แท่งเล็กนะครับ สูง1.50 เมตรกับ2 เมตรนะครับ ความเหมือนที่แตกต่างนะครับ ก็ฝั่งขวามือสุดนะครับ1.50 เมตร 1.50 เมตรเหมือนกันกับชุดกลางนะครับ ชุดกลางก็1.50 เมตร แต่หลอดจะเป็นหลอดห่างนะ อันนี้350ตัวกลางเนี่ย350ขวามือผมเนี่ยมันจะเป็น450แล้วก็ซ้ายมือ2 เมตรก็450เหมือนกันนะครับ ราคาเท่ากันแต่ได้ความยาว ดูความแตกต่างนะครับนี่450 1.50 เมตรสูง1.50 เมตรนะแต่ว่าหลอดถี่นะครับ มันจะเนียนไปเลยนะครับ แต่นี่จะเป็นรุ่น350ยอดฮิตเหมือนกันนะครับ ถ้ามาวางใส่กันก็จะเห็นความแตกต่างนะครับ สองรุ่นนี้นะครับก็แล้วแต่สเปคลูกค้าเลือกนะครับ ผมใส่หลอดให้แบบไหนก็ได้นะครับ เป็นรางมีเนียมแล้วก็มี ท่อหดใสนะครับเป็น กันน้ำปิดหัวท้ายให้อย่างดีนะครับ
แสดงที่ไหน ขอให้แฟนนี้แฟนใช่ ที่รักหนู
อันนี้2 เมตร ครับ2 เมตรก็450ครับเพราะว่าหลอดห่าง นะครับ <laughs> อันนี้รุ่นหลอดห่าง ถ้าจะเอาหลอดทีแบบนี้ แต่เอา2 เมตรก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าสั่งนะครับว่า จะเอาอะไรยังไงแบบไหนนะครับ ก็ถี่ขึ้นก็แพงขึ้นนะครับก็เหมือน ยิ่งเล็กยิ่งแพงนะครับก็ จำนวนหลอดเยอะขึ้นนะครับ26 พิกเซล
สองนะคะ
30 พิกเซล2 เมตร 20 พิกเซล นะครับมันมีความแตกต่างของมันอยู่นะครับ
ขออนุญาตตอนทุกคนก่อนธิดาพร
ฝากด้วยนะครับ ทีมงานสาวิลุนซาวด์ร่วมกันสร้างงานศิลป์นะครับ น่าจะ เมืองอุดรธานีนะครับเมื่อวานก่อนลงคลิปไปใน Facebook เห็นแกมาเม้นว่า ยามใดคือบ่มีของอุดรเนาะ <laughs> ฮอดคิวเลยด้วยครับอุดรครับก็ อุดรก็ถึงคิวแล้วนะครับ แล้วก็มีของ อันนี้น่าจะไปประโคนชัยบุรีรัมย์ ไม่วะ น่าจะแถว โชคชัยประโคนชัยไม่รู้อะไรสักอย่างแหละบุรีรัมย์นะครับ อันนี้ไปบุรีรัมย์อันนี้2 เมตรไป อุดรธานีนะครับ แล้วก็ ตรงกลางไปเมืองสุรินทร์นะครับ ก็ ขอบคุณด้วยการนี้นะครับ
บนเวทีนักดนตรีบรรเลงเสียงของเล่นเพียงในจ้าดิบกัน อยู่ใจใจสนุกทุกนาที อย่าใจอย่าไม่ห่างหาสุขสันต์
ใครชอบแบบไหนก็เลือกเอาครับ ทีมงานสาวิลุนซาว สร้างสรรค์ให้ได้ทุก ทักมาถามก่อนได้ครับ 095294 อะไรวะ <laughs> โอเค ขอบคุณมากครับ